จุดเริ่มต้นของคนเห็นผี
คนเห็นผี
มันมีเรื่องราวที่ผมสงสัย เพราะว่ามันมีเรื่องเรื่องหนึ่งมันเกิดขึ้นกับตัวผมเอง
ค่ะ
หลายๆคนเนี่ยจะเห็นว่าในเทปที่ตัดเนี่ยปกติผมจะไม่ตัดเทปพวกนี้ออกนะ
อืมอืมอืม
กับความรู้สึกที่ผมมีอยู่ แต่ตอนนี้น้องบอกว่า <coughs> เดี๋ยวมันดูไม่รู้เรื่อง
อ่าใช่มันหายไปช่วงหนึ่ง
เดี๋ยวมันดูไม่รู้เรื่องว่ามันคืออะไร ฟิล์มจะรับเรื่องณเวลานี้
ใช่ครับ ตอนนี้พิมจะเป็นคนรับเรื่องจากเคส
อ่า
เป็นคนรู้ข้อมูลทุกอย่าง
ครับ แล้วมันก็จะมีบางครั้งที่ผมเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
และผมรู้สึกว่า
มันมีอันนี้อยู่
มันมีผู้หญิงอยู่ มันมีผู้ชายอยู่
อืม
ลักษณะมันเป็นแบบนี้
อืม
ผมก็ผมไม่เข้าใจว่าเรื่องนี้มันคืออะไร แต่ มันรู้สึกเองอะ ใช้ใช้คำว่าจินตนาการได้ไหม
ใช่ใช้ คือถ้าเกิดว่าถามผมนะในในความที่ผมไม่ได้เป็นคนเห็นผีหรือว่าอะไร
อ่า
คือจินตนาการว่าตอนนี้มันอาจจะมี
อ่า
แล้วพอพี่ออฟมามันก็กลายเป็นตรง หรือไม่บางทีที่เคสบอกก็กลายเป็นตรง
อืม
อ่ะคืออันนี้ผมไม่รู้ว่า มันเรียกเป็นตาทิพย์หรือว่าอะไรหรือว่าอะไร
เอออย่างนี้มันเรียกตาทิพย์ป่ะ
อ่าอันนี้ทางพุทธศาสนาเขาเรียกทิพยจักขุก็คือก็คือตาทิพย์แหละเอาง่ายๆคือความรู้สึกรู้สึกว่าเขาอยู่ตรง
อืม อืม อุ๊นั่นเนี่ยนะคุณเนี่ยพูดถึงใครเนี่ยคุณพูดถึงใครอยู่
ขอโทษค่ะ รู้สึกว่าเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ่า
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเอาอย่ามองสิ
อ่า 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 อ่า
<laughs> รู้สึกว่าเขาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ แล้วพอเราเอาจิตไปมองปุ๊บอะค่ะน่ะคือการมองแล้ว
อืม อืม
คือไม่จำเป็นว่าต้องมองด้วยตาอย่างเดียวนึกออกไหมคะ
ครับ
คือการมองมันสัมผัสด้วยห้าสัมผัสแล้วเนี่ยมีผิวหนังก็คือสัมผัส
อืม อืม
ปากกินจมูกดมตามองแล้วก็ลิ้นรับรสใช่ไหมคะเอออะไรหูไม่ใช่นับมั่วหมดละเอาเป็นว่าสัมผัสที่หกเนี่ยแต่ละคนจะมีไม่เหมือนกัน
อืม อืม อืมฮึ อ่าฮะ อ่า เราจะมีอยู่แค่ห้าสัมผัส
เช่น ถูกต้อง
อืม
เช่นลางสังหรณ์
อืม
บางคนคือลางสังหรณ์แม่นมาก
ครับ
อืมสองอ่ะสมมติว่าเช่นดูหมอ บางคนดูหมอแม่นมากแต่ทำหาอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
อืม อืมฮึอืมฮึ
ก็มี หรือว่า เห็นเห็นก็คือเห็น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 แต่ทำอะไรไม่ได้เลยเหมือนกันอ่า
เห็นอย่างเดียวอืม เห็นอยู่อย่างเดียว
ใช่เพราะฉะนั้น หนูก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วสัมผัสที่หกอ่ะมันมีทุกคนอยู่แล้วแค่เราจะพัฒนา
ครับ
มันขึ้นมาใช้ประโยชน์ยังไงมากกว่า
คือบางครั้งเนี่ยผมมองอย่างนี้นะ ทุกอย่างมันเหมือนเรียนรู้ได้
ครับ
อืม
คือ ตอนตอนมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ เขาบอกว่านั่งสมาธิ
ค่ะ
แล้วเราจะเริ่มเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นอ่า
อ่า
อย่างที่ผมเล่าไปให้ให้ฟังเมื่อเมื่อเทปที่แล้วว่าผมนั่งสมาธิแล้วผมหลุดเข้าไป ผมก็เลยเออโอเคโอเค
อ๋อ
ฉันเริ่ม
ห่วงอยู่ในห่วง
ฉันเริ่มเริ่มอินกับมัน
อ่า
อ่า คราวนี้พอเริ่มอินกับมัน ก็เริ่มรู้สึกว่า เออ หรือว่าไอ้สิ่งที่เรารู้สึกได้เนี่ย
มันเป็นจริง
มันเป็นจริง
อืม
ก็เลยเกิดการทดสอบในหลายๆครั้งด้วยตัวเอง โดยอัตโนมัติ อย่างฟิล์มเข้ามาบอกว่า อ่ากำลังจะเล่าเรื่องให้ฟัง เราก็จะบอกเลยว่าตรงเนี้ย
ใช่
มีเทปเนี้ยมีผู้ชายป่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้แบบนี้
พี่เจก็จะถามก่อน
อืม
อ่า แล้วฟิล์มก็บอกว่ามีแล้วก็เออเออโอเคโอเคเออเริ่มเริ่มสนุกเริ่มสนุกผมใช้คำนี้นะผมต้องขออภัยถ้าผมทดลองอะไรแบบเพี้ยนๆนะ
อืม น่าสนุก เป็นเรื่องปกติ
อ่าพอเริ่มสนุกเราก็เริ่มเริ่มแบบว่าอ่าโอเคคุณออฟ เดินเข้าไปคุณเห็นอะไรบ้างแต่ในใจผมมีคำตอบแล้ว
อืม
เพราะว่าตัวเองก็เห็นก็รู้สึกได้รู้สึกได้ว่าตัว
พอ รู้สึก
อ่
เองเห็น
ผมไม่ได้บอกว่าเห็นนะ
า อืม
ผมรู้สึกอ่าเป็นความรู้สึกว่าเป็นคนลักษณะแบบนี้แบบนี้
แต่เป็นความรู้สึก
อืม
เพราะว่าเวลาผมถามพี่เจว่าพี่เจเห็นเหรอเจก็จะบอกว่าไม่ได้เห็นแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกว่ามันมัน
อ่า อืม อ่า
อืม
มีอันนี้อยู่ตรงเนี้ย
และอีกความรู้สึกเนี้ยมันทำให้ผมเริ่มแชร์ไปถึงน้องๆน้อง
พอพอเราถามพี่เจว่า ไอความรู้สึกที่ว่านี่มันเป็นยังไง
ๆอืม
เจก็บอกว่ามันคือเหมือนจินตนาการเหมือนแค่เรา
อ่า
อืมอืม
ปล่อยปล่อยให้ตัวเองจินตนาการว่าตรงเนี้ยมันจะมีอะไรไหม
อ่า
จะบอกว่าจินตนาการมันก็ดูแบบเพ้อฝันใช่ไหม
อ่า เอามันดูมันดูมัน
เออมัน
อ่า
ดูไม่จริงนะ
ดูเพ้อฝัน
แต่จริงๆในพุทธศาสนาพุทธศาสนาเขาเรียกตัวนี้ว่าเจตสิกค่ะคือมันเป็นสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่มันเป็นจริงๆอยู่นะตอนนั้นนะมันรวมกัน
แต่มันคือแบบนั้นจริงๆอ่า อ่าฮะ
นะก็คือเจตสิกตอนนั้นมันบอกไปว่ามันมีตัวนี้อยู่ตรงนี้
อ่า
อืม
แล้วคราวคราวนี้พอเราเริ่มรู้สึกแบบนี้ได้บอกน้องไปว่าเราก็แค่ปล่อยจินตนาการนี้มันออกไป
พอ ใช่ พอคำนี้มันเลยทำให้ง่ายคือหมายถึงว่าเราเข้าใจง่ายอ๋อโอเคถ้างั้นกูก็จินตนาการทุกอย่างเลย
เออ เออเออ
ก็ลองดูอ่ะ
ถ้าไม่ตรงแปลว่าคุณไม่มีของเก่า
อ่ะก็คือกลายเป็นเอก
<laughs> ถูกป่ะ
<laughs> เจ๊ก็ลองก็ลองเลย
เออก็ลองไง
กลายเป็นเอกมโนไปเอกมโนไปอย่างนี้ใช่ไหม
เออก็ลองไปคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวหลังจากเทปเนี่ยผมเชื่อเลยเดี๋ยวจะมีคนแบบว่า
คนลองแน่
เดี๋ยวกูลอง
ไปลองไปลอง
คนลองกูลองหมดเลยเนี่ย
กูลองกูลองแต่การทดลองเป็นสิ่งไม่ผิดถูกไหม
ไม่ผิดแต่อย่าเดือดร้อนใครก็พอค่ะ
อย่าไปเดือดร้อนใคร
ถูกต้อง
พอลองแบบนี้ไปปุ๊บอ้าวออฟพูดมีว่ะ
มันดันไปตรง
มันดันไปตรงเจ้าของบ้านบอกมีว่ะ
แล้วตรงเสร็จอ่ะคุณต้องคิดต่อให้ได้สิว่าตรงแล้วต้องทำยังไงต่อ
อืม อ่าฮะ
ไม่ใช่ว่าตรงแล้วจะช่วยอ่ะต้องคิดนะว่าตรงเราจะช่วยเขาหลุดพ้นยังไงไม่ใช่ว่าเฮ้ยตรงว่ะเฮ้ยกูเจ๋งกูเจ๋งกูไปต่อไปบ้านอื่นต่อเลยเงี้ย
อืมฮึ สนุกแล้วเออเออ เอออย่างนี้ไม่ได้
มันก็ไม่ใช่สิมันต้องช่วยเขาให้ถึงที่สุดสิถ้าเจอแล้วอ่ะ
เออ คราวนี้พอเจอลักษณะแบบนี้ ก็เริ่มเขาเรียกว่าอะไรผมผมอะตัวผมเองอะก็เริ่ม
สนุกกับฤทธิ์
กลับไม่กลับย้อนคิดไปเลยปึ๊ดจำได้ว่าเคยดูหมอตอนนั้นอายุสามสิบกว่า
อ๋อ อืม อ่า
หมอดูบอกว่า เดี๋ยวพอสี่สิบเข้าสี่สิบจะเริ่มเห็น
ค่ะ
บางสิ่งบางอย่าง
จะเริ่มมีสัมผัส
จะเริ่มมีสัมผัสแล้วบอกบ้าเพราะตอนนั้น
ตอนนั้นเชื่อไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่เจผู้ไม่เชื่ออะไร
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เลย
เออ จะเริ่มสัมผัสบางอย่างแล้วเชื่อไหม พอเริ่มเข้าสี่สิบมันเริ่มมีความรู้สึกนี้ขึ้นมา
อ๋อแล้วเข้าหลักสี่แล้ว
ไม่ จำจำไม่ได้เนี่ยเหตุการณ์ที่เขาพูดมาตอนนั้นนะแต่พอเราเริ่มรู้สึกได้เรากลับย้อนกลับไปคิดจนมาเจอหลวงลุง
ทำนายมา อ่า
หลวงลุงบอกว่าไง
หลวงลุงบอกว่าเนี่ยคนเนี้ยเห็น
เออ
คนเนี้ยทั้งรายการเลยคนเนี้ยเห็นอยู่คนเดียว
เออ
ก็อ้าวแล้วกูไม่เห็นหรอ
เออแล้วชี้เนี่ยไอคนเนี้ยเห็นอยู่คนเดียว ออฟเตเตอร์เนี่ยเขาบอกว่า
ไม่เห็น
เออ
ไม่เห็นพวกเนี้ยเราบอกอ้าวไม่เห็นได้ไงวะ
แล้วอ้าวแล้วกูไม่เห็นเหรอวะ เออกู
คราวนี้พอไปฟังอย่างนี้แปลว่าการที่พี่เนี่ยไปอยู่กับคนที่เขาเห็นผีเหมือนกรณีอย่างออฟ
ค่ะ
มันทำให้ประจุไฟเนี่ยมันเพิ่มพลังป่ะ
ใช่ คือพี่เจอะโดนเพิ่มประจุมานานแล้วไม่ว่าจะ
ผมว่า
อ่า
เป็นจากพี่ใหญ่จากนู้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่พี่เจไม่ได้เติมน้ำกลั่นลงไปในก้อนถ่าน
โอเค
ไม่ใช่
เติมเลย
น้ำกลั่นของหนูคือการภาวนาการฝึกจิตไงอืมแค่นั้น
อ่าฮะอ่าฮะครับ
ผมว่าอันเนี้ยมันอาจจะตอบคำถามได้ที่ว่าคน
เอง
ว่า
คนชอบชอบจะพูดว่าที่เราเห็นเนี่ยเพราะว่าเราคุกคีอยู่กับความเชื่อทางนี้ไง
อืมอืมอืม
ไม่ใช
เพราะฉะนั้นคนที่
อืม
่
ไม่เชื่อเขาเลยไม่เห็น
อืม
ทีนี้ถ้ามันมีเรื่องที่ว่าพอมันคุกคีกันแล้วมันมีการแลกประจุกัน มันเลยทำให้พัฒนาขึ้นมาเป็นเริ่มเห็นขึ้น
จริงๆคือคนไม่เชื่อไม่ใช่ว่าจะไม่เห็นนะ
อืม
คนไม่เชื่อแต่ปฏิบัติก็เห็นนะ
อืมฮึ
ทีนี้ไอ้ปฏิบัติเนี่ยผมสงสัยว่าปฏิบัติอ่ะสมมุติปฏิบัติ
ปฏิบัติทางพุทธศาสนาในฐานะคนเชื่อกับ
เรา ในฐานะคนเชื่อ
ปฏิบัติ meditation ของแบบ
ใช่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 
พวกอ่าฝรั่ง
คือแบบอ่ะผมแค่นั่งสมาธิไม่คิดถึงอะไรเลยแค่นั่งสมาธิเพื่อความสงบเพราะมันสงบเฉย
อ่า ให้มาสงบนั่นแหละคือสมาธิแล้ว
อันนี้คือปฏิบัติแล้ว
ถูกต้อง
ไม่จำเป็นต้องนั่งท่องคาถาอะไรไม่ต้องเลย
ไม่ต้องพุทโธไม่ต้องกายยุบเข้าหนอออกหนอไม่ต้อง
อืม
ขอแค่เราสงบแค่นั้นคือจบ
ขอแค่จิตใจสงบ
จริงๆ พอจิตใจเราสงบเราก็ได้บุญ
อืม
เราก็ได้เราก็ได้ปฏิบัติ
ความโล่งอะคือบุญ
อ่าใช่อันนี้งงใช่ไหม
ใช่
แรกๆพี่ก็งงพี่ฟังพี่ก็งงว่าแล้ว
มันโล่งยังไง
เออเราแค่นั่งไม่
คือมันงงว่ามันไปไปส่งบุญอะไรตอนไหน
อ่าฮะ
ก็มันโล่งเรารู้สึกสบายใจไหมช่วงนั้นช่วงที่เรานั่งก็สบายใจนะ
อืม
ใช่คือมันก็สงบดี
เออ
คือถ้าสมมสมมติกลับไปมองเมื่อตอนที่เราคุยเรื่องถอดจิตกัน
เอา
อ่าครับ
อ่าคราวนี้ตอนที่ไม่ว่าตอนที่เราจะนั่งหรือทำอะไรต่างๆนานาเนี่ยจิตเรามันว่าง
ถอดจิตถอดจิตเลย ใช่
จิตเราจิตเรามันนิ่งมากเพราะฉะนั้นพอจิตเรานิ่งเนี่ยเราไม่ไปนึกถึงโดยรอบแล้ว
ไม่เอาจิตส่งออกเขาบอกว่าในพุทธศาสนาว่าไม่เอาจิตส่งออกไปจับข้างนอก
อ่า อ่า
ให้มาพิจารณากายอย่างเดียว
มันอยู่ในตัวเรา
ใช่พอจิตมันนิ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยคราวนี้
ใช่
มันเริ่มเราเริ่มเราเริ่มมีเขาเรียกอะไรบุญบารมี
เออ
อ่าดวงวิญญาณเขาก็มาขอ
ใช่มันก็เลยเป็นที่มา
และพอช่วงที่จิตมันว่างอ่ะอ้าวกูเห็นอะไรวะเนี่ย
เออ
เข้าใจยังเข้าใจยังเอ้ยกูเริ่มเห็นอะไรวะอ้าวทำไมนั่งสมาธิแล้วถึงเห็น
อืมอืม
บางคนติดนะติดกับวิมุตติเขาเรียกติดวิมุตติก็คือ
ผีวะ อ่า อ่าฮะ
ได้ไปสถานที่หนึ่งแล้วมันสวยเช่นได้ไปสวรรค์ได้ไปทางเข้าสวรรค์แล้วเห็นว่านางฟ้าอะไรสวยเงี้ยกลายเป็นติดไปเลยหรือบางคนเห็นลูกแก้วใสแล้วก็แบบเออมันสวยดีก็นั่งเพ่งอยู่งั้นไม่ใช่นะมันต้องทะลุไปให้ได้
อืม อืม อ่าฮะ อ่าพอมันเห็นแล้วอันนี้ผมพยายามสรุปเรื่องนะว่าไม่รู้ว่าถูกหรือไม่ถูกนะแต่สรุปจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองพอมันเริ่มเห็นแล้วเริ่มได้ยินแล้วเราเริ่มจับคลื่นนี้ได้เป็น
อืมอืมอืมค่ะ
ครับ
อืม
อ่าคราวนี้จูนติดแล้วอ่ะจูนติดมันก็เหมือนปั่นจักรยานเป็นครั้งหนึ่งก็จะเป็นตลอดนึกออกไหมพอเราจูนติดโป๊ะคราวนี้เราจะไปหาคลื่นนี้เมื่อไหร่ก็คือโอเค
จูนติดแล้วนี่ อืม มันปากพร้อมใช้งานอ่ะ
ฟิล์มครับฟิล์มฟิล์มตรงนี้มีผีไหม มันเปิดระบบเลยปรึ๊ง
อืมพร้อมใช้งาน
เอาว่าถ้าถามถ้า
นึกออกป่ะมันจะเป็นลักษณะแบบนั้น
ถ้าถามพี่เจทุกวันเนี่ย
อ่า
เห็นไหม
ไม่เห็น
รู้สึกไหม
รู้สึกแต่ผมบอกเลยนะว่าผมแม่ง beginner มากผมทุกอย่างเนี่ย มันเป็นมันอยู่ในขั้นตอนของวิจัยเป็นการวิจัยของผมแล้วกัน
พี่ใจ ขั้นตอนการทดลอง
กำลังศึกษาและทดลอง
ใช่ ใช่เพื่อมาหาข้อสรุปจริงๆว่าลักษณะการแบบเนี้ยมันคืออะไร
จริงๆอ่ะพี่เจมันพี่เจมีโอกาสเห็นได้ง่ายกว่าคนอื่นอยู่แล้วค่ะเพราะอะไร
อืม
พี่เจทำบุญเยอะแล้วบุญใหญ่ทั้งนั้นมหากุศลทางแต่พีที่ทำที่ทำที่ทำนู่นในในช่วยเด็กช่วยคนแก่ช่วยอะไร
อืม อืมฮึ
สร้างวัดสร้างวาอะไรเงี้ยคือมันก็เป็นบุญใหญ่นึกออกไหมคะ
อืม
แล้วก็หนึ่งอ่าสองพี่เจได้นั่งสมาธิ
ครับ
สามทำรายการพี่เจก็ได้กุศลแล้วอะก็คือไม่ได้ไปช่วยคนหนึ่งได้เป็นวิทยาทานอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือมันทำบุญอยู่ตลอดอะ
อืมอืม
คือเออโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำอะไร
ทีนี้
อืม
ทีนี้
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มาถึงคำถามที่ผมอยากรู้ว่าเห็นผีเนี่ยมันเป็นเรื่องดีเหรอ
ใครบอกดีมาคุยกันหน่อย
อืม
ผมถึงสงสัยว่าอ่ะแล้วทำบุญทำมากๆเห็นผี
อืม
ก็เขามาขอส่วนบุญ
แล้วเห็นผีมันคือเรื่องดีหรือมันไม่ดี
อืม
มันไม่ดีหรอกเพราะว่าหนึ่งคือเราเห็นแล้วอ่ะ
อืม
เราจะปล่อยเขาไปเฉยๆเหรอเราจะปล่อยเขาวนอยู่กับ ภพภูมิที่มันมันไม่ควรอย่างนี้เหรอ
อืม
นึกออกไหมคะคือสำหรับคนอื่นคิดยังไงไม่รู้แต่หนูรู้สึกแค่ว่าถ้าหนูไปเจอสัมภเวสีตนหนึ่งเนี่ย เขาไม่น่าอยู่ตรงนี้เลยอ่ะเขาควรไปสู่ภพภูมิที่ทางที่เขาจะเป็นไปจะไปใช้กรรมในนรกจะขึ้นไปใช้บุญบนสวรรค์หรืออะไรก็แล้วแต่ล่ะ
อืม อืม อืม
แต่ต้องไม่เร่ร่อนอยู่แบบนี้
อืมคือง่ายๆคือเอาเอาสิ่งที่ที่เห็นหรือสิ่งที่ทำได้เนี่ยไปสร้างประโยชน์ซะ
เออ ค่ะ ถูกต้อง
อืม
อย่างเช่นว่าการถามว่าเห็นผีแล้วมีประโยชน์อะไรไหมก็คงไม่ได้มีประโยชน์อะไรแต่ถ้า
ครับ
อืม
สมมุติถ้าคุณจะเอาสิ่งสิ่งนี้ไปทำให้เป็นประโยชน์คุณก็ทำได้โดยการที่อาจชี้ทางสว่างให้กับดวงวิญญาณถ้าคุณสื่อสารได้ก็ชี้ทางสว่างไปหรืออย่างรายการ
ใช่ ถูกต้อง
The Sixth Sense คนเห็นผีเราเห็นผีเพื่ออะไรเราเห็นผีเพื่อให้เกิดประโยชน์เพราะจะได้เอาไปปรับเปลี่ยนหรือปรับแปลงชีวิตให้มันอีกอย่างหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ อืม ให้มันดีขึ้น
หรือเอามาสอนคนดูว่าเนี่ยคุณรู้ไหมว่าสุดท้ายคุณก็ตายไปเป็นผีแล้วคุณก็เล่ร่อนอยู่อย่างนี้ถ้าคุณทำบาปอยู่
ถูกต้อง
ครับ
อ่าอันนี้อยู่ที่ว่า เอาไปใช้อะไรดีกว่า
ถูกต้องมุมมองด้วยทัศนคติด้วยค่ะหลายอย่างถ้าถามว่าการเห็นผีมีประโยชน์ไหมก็มีประโยชน์ในทางธรรมก็คือสามารถเราก็อย่างน้อยเราก็มีสติรู้อยู่ตลอดเวลาว่าเราจะไม่ตกไปในที่ชั่วแบบนั้นเออหรือว่ามีสติรู้อยู่ตลอดเวลาว่าเราควรทำดีต่อไป
อืม อืม อืมแต่เรื่องทุกวันเรื่องคำว่าเห็นผีเนี่ยมันมีอยู่จริงไหม
อืม อืม
ผมตอบจากวันนั้นจนวันนี้นะ ผมเชื่อว่าเห็นได้จริง
อืม ถ้าเอาถ้าถามหนูนะ
เห็น เออ
ทุกวันนี้หนูยังไม่เชื่อตัวเองเลยว่าหนูเห็นจริงหรือเปล่าจริงๆนะพี่เจคือบางทีมันรู้สึกแบบว่า
อ่า ไม่หรอกคำตอบมันอยู่ที่เจ้าของเรื่องเออมันอยู่ที่เจ้าของเรื่องอ่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณสามารถมองเห็นได้ไหม
เจ้าของบ้านเออใช่ อืม
ครับ
คุณจินตนาการแบบที่ผมบอกเลย
ใช่ปล่อยจินตนาการ
ปล่อยไปเลย
อืม
แล้วถามคนในบ้านนั้นว่าคุณเห็นแบบนี้ไหมถ้าเขาบอกไม่กูไม่เห็นแบบนี้อ่ะถ้างั้นคุณเลิก
มีครูมีครูคอยตรวจคำตอบอยู่
<laughs> เอาจริง
ก็ทดลองก็ทดลองกันไป
เลิกกองเลิกกอง
ๆมันเป็นการทดลองไงเพราะนั้นก็ทดลองได้
มีครูคอยตรวจคำตอบให้เราอยู่อืม
อ่าฮะเพราะฉะนั้นผมบอกอย่างนี้แล้วกันนะว่าเรื่องของการที่ที่ ที่ผมเห็นเนี่ย
อืม
ผมไม่ได้ต้องการมีตัวตนกับเรื่องของการเห็นผีแต่อย่างน้อยผมเอามาวิจัยวิเคราะห์แล้วกันว่าสิ่งสิ่งนี้มันมีอยู่จริงหรือเปล่าแล้วมันสามารถช่วยคนได้จริงๆหรือเปล่าอย่างน้อยก็ยังเป็นการรีเช็คตัวคุณออฟด้วย
อ่า อืม เพราะพี่เจอ่ะทำรายการด้วยจุดประสงค์ที่ว่าไม่เชื่อแล้วก็อยากรู้ว่าอยากพิสูจน์ว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่า
อ่า ถูก อ่าฮะ
สุดท้ายพี่เจก็ได้คำตอบแล้ว
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผีมีจริงเดี๋ยวเตรียมตัวรายการใหม่เรา
ตามนี้ อะไรคะ
เราจะไปพิสูจน์ผีด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์
อ๋อ
ถ้าเราทำได้เราจะได้รางวัลยูเนสโก
เอออะไรก็ได้ผมเชื่อว่าถ้าคุณบอกว่าผีเป็นอะไรพลังงานใช่ไหม
พลังงาน
พลังงาน
นั้นเครื่องวิทยาศาสตร์ที่เขาใช้ในอุตสาหกรรมเนี่ย
อ้าวจริงๆแล้วอ่ะ
มันก็ต้องทำได้ดิ
ทางอเมริกาหรือว่าทางยุโรปอ่ะเขาใช้ตัวเนี้ยจับคลื่นกันมานานมากแล้วนะ
ครับ ก่อนจะไปผมมีเครื่องผมมีเครื่องผมมีเครื่อง
โชว์โชว์เครื่อง
บินตรงมาจากอเมริกาเลยทีเดียว
ผม ผมโชว์เครื่องก่อนผมโชว์เครื่องก่อนก่อนจะไปผมโชว์เครื่องก่อนอันนี้เป็นเครื่องจับพลังงาน
พลังงานวิญญาณอย่างนี้เห รอ
no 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 เป็นพลังงานแม่เหล็ก
อ่
พลังงานแม่เหล็ก
ก็จริงๆมันก็คือเครื่องมืออุตสาหกรรม
า
ใช่ครับใช่
หนึ่งแหละเออเป็นเครื่องจับพลังงานแม่เหล็กเพราะฉะนั้นถ้ามันมีคลื่นพลังงานแม่เหล็กมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอ่า
อ๋อ
หรือเครื่องเครื่องนี้อ่า
อ่ะ
พลังงานก็ต้องเปลี่ยนแปลง
อันนี้ดังติ๊กติ๊กติ๊ก
อ่าเนี่ยเนี่ยคุณเป็นผีปะเนี่ย
อันนี้เปิดยังไง
อ่ะเนี่ยเปิดแล้ว
อ่าเนี่ยลักษณะเป็นแบบนี้
เปิดแล้วเปิดแล้วใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีเครื่องอื่นๆตามมาอีกติดตามกันให้ดีแล้วกันนะฮะในช่องอ้าปากค้างสตูดิโอนะฮะนี่นี่คุณเริ่มสนุกแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ทำไมไม่เห็นดังติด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 แบบฟิล์มเลยอ่ะ
อ่าอันนี้
มันคนละแบบกันครับ
อ๋อคนละเครื่องโง่จัง
อันนี้ เขาเรียกอะไรนะอันนี้เป็นแบบทันสมัยหน่อย
อ๋อเอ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 อมาแล้ว
อ่ามาละมาละมาละอ่า
อ้าว มาได้ไง
มีไงอยู่ใกล้ๆคุณไง
ใช่
<laughs> อ่ะพูดถึงเรื่องการเห็นผีหน่อยคุณฝากเขาหน่อย
ก็จริงๆแล้วอยากจะฝาก
พูดเลยครับพูดเลย
เรื่องเรื่องการเห็นผีแล้วกันค่ะเพราะว่าหนูแค่รู้สึกว่าการเห็นผีมันไม่ใช่เรื่องสนุกเนาะมันถามนี่อย่าไปเล่นสิ
อ่า
เอาเอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วเมื่อกี้
อ่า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 ต่อต่อต่อ
การเห็นผีไม่ใช่เรื่องสนุกค่ะจริงๆถามว่ามันเป็นบุญหรือบาปอะหนูตอบเลยว่า
อืม
มันเป็นบุญถ้าเราช่วยเขาสำเร็จแต่ว่ามันเป็นบาปในใจเราถ้าเราไม่ช่วยเขามากกว่าเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
มองให้มันเป็นปกติมนุษย์ที่สุดอะค่ะแล้วเราจะสบายใจอย่าคิดว่ามันคนเห็นผีคืออภินิหารคนเห็นผีคือคนวิเศษไม่ใช่หนูไม่ใช่คนวิเศษค่ะหนูเป็นคนปกติทั่วไปแค่
อืม ครับ อืม
มีความสามารถพิเศษที่สามารถนำมาใช้ช่วยเหลือคนอื่นได้เท่านั้นเองอืม
อืม อ่ะฝากไว้หน่อยละกันเนาะสำหรับคนที่เอ่อไปเจอคนเห็นผีหรือเรากำลังเรารู้สึกว่าเอ้ยฉันเป็นคนเห็นผีว่า
อืมอืมอืม
ตั้งสติดีๆเพราะว่าการเห็นเนี่ย
ใช่ มันไม่สนุก
ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมันมีความรู้สึกแบบนี้หมดแต่อย่าเอาไปใช้ในทางที่ผิดอย่าไปหลอกเงินใคร
ถูกต้องค่ะ อย่าทำให้ใครเดือดร้อน
อย่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนเพราะฉะนั้นนะเมื่อไหร่ที่คุณทำแบบนี้เนี่ยแทนที่คุณจะได้บุญ
บาปทั้งนั้น
คุณกลับได้บาปล้วนๆคราวนี้คุณไม่ได้เห็นผีหรอกคุณจะเห็นแต่นรก
คุณจะกลายเป็นผีในนรกเองอืม
เออเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้หน่อยละกันนะครับอ่ะวันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ Hello Solar ด้วยนะครับคิดจะติดโซลาร์เซลล์นึกถึง Hello Solar สามกิโลวัตต์ห้ากิโลวัตต์สิบกิโลวัตต์หรือห้าสิบกิโลวัตต์บอกเราได้เลย
ดี
Hello Solar
ผลประกอบการดีมากนะคะ
จัดการให้ได้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คุณจะติดเมื่อไหร่เนี่ย
รอพี่เจทดลองใหม่อยู่ค่ะ
โอเค คัดไป